ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า One Night at flumpty's 3 ครับผม แค่หน้าเข้านี่ก็ รู้สึกน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย จากหน้าที่ยิ้มแจ่มใสเต็มไปด้วยเลือดเต็มตัวครับผมนะ โอเค ไปเล่นกันเลยดีกว่า ก็คือเราต้องเล่นตั้งแต่เที่ยงคืนยัน6 โมง ต้องเอาตัวรอดให้ได้
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m.
เอาประเด็น นี่คืออะไร อะเนี่ย
But if you ever do, I'll finally let you leave.
มีทั้งซ้ายและขวา สามารถกดอะไร ได้ไหม
Until then, friends, let's play.
ไม่ได้เหรอ ที่เล่นภาค2ครั้งก่อนนี่ไม่ใช่อะไรคือผมอยากรู้วิธีรับมือ แล้วตัวอะไรจะปีนเข้าท่อมาวะ ไอตัวนี้ขยับละ มีให้กดอะไรไหม ก็ไม่มีนี่หว่า ไม่มีอะไรให้กดเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันกลับมาสามารถกดถ่ายได้เหรอ What กดที่ขวาเป็นการถ่ายรูป ตอนนี้ผมยังงงอยู่ อยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างไอตัวนี้น่าจะนับด้วย ไม่เนียเลยนะเรา ยังไม่เจออะไรเลย ตรงนี้ก็ต้องถ่ายเหมือนกันนะเนี่ย มันมีคูลดาวน์ด้วยเปล่าเนี่ย ประเด็นคือทำไมกล้องผมมันสั่นวะ อ๋อ เหมือนพอผมจะเหมือนผมจะพอจะรู้แล้ว ถ้าเกิดอุณหภูมิเราติด จนหมดหลอดนี่คือเราตายใช่ไหม เดี๋ยวนะถ้ามันอยู่ทางขวา ถ้าเกิดมาทางขวาเราแสดงว่าเฮ้ย ลืม โอ้โห ลืมเช็คเลยอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่า วิธีเล่นมันยังไง มีถ่าย20รูป
Hiya, best friend. Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m.
คือวิธีหลีก
But if you ever do, I'll finally let you leave.
เลี่ยงถ้า หลีกเลี่ยงให้ป้องกันแบบว่ายังไงอะ
Until then, friends, let's
เดี๋ยว
play.
อย่างเช่นถ้าเกิดมันมาแล้วอ่ะเราแค่ ถ่ายรูปอัดหน้ามันเลยใช่ไหม โห แม่งเมื่อกี้ผมโคตรสะดุ้งเลย เราก็ต้องมาแช่เย็นอีกอะ อันนี้ก็ ถ่ายรูปก็ไม่ได้ด้วย ข้างหน้าก็ไม่มีใคร ตัวสี่เหลี่ยมนี่มันชื่ออะไรวะ เราอยู่ในที่หนาวด้วยอะสิ ปัญหาเลย ชึบ ปรับต้องให้ ตัวสี่เหลี่ยม มันอยู่ในห้องนี้ แม่ มันหายไปแล้ว โอ้โหมันอยู่ตรงนี้ ยังถ่ายไม่ได้ ปรับ ถ่ายเล่นไม่ได้อะเราถ้าเกิดว่าหมายเลข5หายไปแสดงว่าต้องมาแล้ว ผมไม่รู้ความรู้สึกนะ ยังอยู่ที่เดิม เพิ่มเติมคือ มาแค่ตัวเดียว โอเค เข้าใจแล้ว นี่ไงมันกลับไปที่เดิม เฮ้ยไอตัวตลกหายนี่ไง ไอตัวตลกมันเคลื่อนที่แล้วเฮ้ยหนาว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  หนาว โอเคพอ ตลกไปไหนหรอวะ เอ๊ะ What หายไปไหน เฮ้ยหาไม่ใช่เจอเนี่ย ผมต้องระวังตัวสี่เหลี่ยม โหผมเจอแล้วตัวหนึ่ง โอเคไอตัวตลกมายืน ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไอตัวนี้มันมาแล้ว เดี๋ยวนะไอตัวโครงกระดูกมันตัวอะไรวะนะ เช็ค มากันสองตัวเลยทุกคน เฮ้ย โอเค ต้องเอาใหม่เลยครับผมนะ ตอนนี้รู้วิธีแค่รับมือตัวเดียว แล้วประเด็น คือ
Hiya, best friend.
มันมีตัว
Wouldn't you know it, after all this time, you still haven't survived until 6 a.m.
สีแดงตัวหนึ่งอะ ปิดไปเลยดีกว่า ประเด็นคือมันมีตัวสีแดงตัวหนึ่งอะที่มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยผมเจอลูกตามาแล้ว ประเด็นคือจะรับมือกับมันยังไง เอ๊ะ แต่ละตัว รู้แค่ว่าถ้า ไอตัวสี่เหลี่ยมมันหายไปตรงหน้าปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้เราก็กดถ่ายรูป ประเด็นคือเราได้ถ่ายแค่20รูปเอง มับคอให้โอเค ประมาณนี้พอก่อน ไอตัวนั้นยังไม่เคลื่อนที่ แล้วไอตัวตลกนี่จะรับมือกับมันยังไงเนี่ย IP ดอก ไอ้นกฮุกตัวนั้นตายไปแล้วเหรอวะ มันต้องยืนแถวเตาอะ ถ้ามีแถวเตาเราตายแน่ ไอตัวนั้นยังอยู่ แล้วคือหน้ามันยืดมาโห ทำออกมาซะน่ากลัวซะไม่มี เอ๊ะ เฮ้ยมันเคลื่อนที่เราเว้ย ผมว่านะถ้าเกิดผมไปตรงเตานี่คือมันมาแล้วล่ะ มีโอกาสสูงแล้วแล้วตัวตลกนี่จะรับมือยังไงวะเนี่ย ให้ถ่ายรูปเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ย ดีนะที่ผมไม่ยกกล้องขึ้นมา ถ้าผมยก กล้องขึ้นมานี่คือผมตายอะบอกดิ ไอ้ตัวตลกเคลื่อนที่แล้วโอเคมันไปทางไหนแล้วตอนนี้ มาทางห้องน้ำ ชึบ ไอ้ตัวนั้นยังอยู่ เดี๋ยวนะไม่อยู่ตรงนี้ละ โอ้โหเร็วไปวะ โหมันจะมาใกล้แล้วอะ แล้วไงอะ เอ้า อะไรวะ No flash photo graphic โอ้โห เมื่อกี้ผมหัน ไปคือมันมาเลยอะไอตัวแดงอะ What the fuck สรุปยังไงเนี่ย แล้วประเด็นคือห้องนี้ห้องใคร ผมยังงงอยู่ว่าวิธีรับมือ ไอตัวแดงมันทำยังไง เนี่ย คือมันอยู่ตรงนี้อะ ตอนแรกอะ ไอตัวนี้เคลื่อนไหวไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะแต่ปัญหาคือ ไอตัวแดงมากกว่า ตัวตลกก็ไม่ค่อยแพ้กันเลย แม่ง คือต้องมาลุ้นอะ คือผมหยิบกล้องขึ้นมาเหมือนผมก็ไม่ตายเท่าไหร่นะ เพียงแค่อย่า ถ่ายรูปใส่มันเฉยๆถ้าถ่ายรูปเมื่อไหร่คือ มันจะโจมตีเลยเนี่ย มาเลี้ยวซ้าย เย็นจัดเลยอะ ทางนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร แคม5โอเคมาละ ปุ๊บกลับไป แล้วตัวไข่นั่นอยู่ไหนวะ ไม่อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดกล้อง ถ้าเกิดมันหายไปแล้วก็เตรียมนั่นไง เคลื่อนที่เร็วมากเลยเนี่ย ตัวเคลื่อนที่แล้ว นี่ โอเค นี่ไง เคลื่อนที่เป็นสไปเดอร์แมนเลยแม่ง โอเคมันมาอยู่ตรงนี้ละ โอเคหายไป อยู่ตรงหน้าเราแต่อย่าลั่นแฟลชใส่ โอเคอยู่นี่ ไอตัวนี้เคลื่อนที่แล้วปัญหาดิ เดี๋ยวนะยิ่งเคลื่อนยิ่งไปใกล้ เตามากเท่าไหร่ไอ้นี่ยิ่งเคลื่อนไหวมาเหรอหรือยังไงเนี่ย คือผมโดนไอ้ตัวนี้ฆ่าบ่อยแล้วนะ เนี่ยมันมาใกล้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหวินาทีเสี่ยงตายแล้วอันเนี้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค โอ้ย มันขึ้นว่าสเตย์อะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน โอเคพอ ผมว่าผมพอจะรู้แล้วนะ เมื่อกี้ มันกลับไปที่เดิม มีตัวอื่นเคลื่อนย้ายอีกไหมเนี่ย ผมละเสียวเหลือเกินเนี่ย พอละ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไอ้ตัวนี้มันมาอีกอะ เดี๋ยวตัวอะไรวะนะ เฮ้ย อย่าบอกนะ หายแล้ว ตัวอะไรวะนะ โอ้ยผมหนาวผมหนาว ผมหนาวไม่ไหว โอเคพอ เช็ค มีตัวอะไรไม่รู้ มาเมื่อกี้ ดีนะที่ตัวตลกมันไม่มาด้วยอ่ะ โอเคมี4ตัว ที่เราต้องเผชิญ นี่ไงไอตัวที่มันอาบน้ำอยู่ ส่วนตัวนี้เขาก็ไม่รู้ เชี่ยตัวอะไรวะนะ เชี่ยใจคอไม่ดีเลยวิ่งยิงอยู่ตรงหน้าเนี่ย ว้ายแม่ง เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเล่นจนถึงตอนไหนวะตี 3เปล่าวะ
Hiya, best friend.
โหผมเล่นไปด้วยระแวงไปด้วยอะปัญหาเลยเนี่ย แล้วประเด็นคือตัวแดงมัน อยู่ตรงไหนวะ มันรู้สึกเหม่งๆเฮ้ย คือเปิดกล้องมาแบตไม่มีหมดใช่ไหม ถ้าเราติดลบเมื่อไหร่นี่ก็ มันก็จะเย็นตาย ไอ้ตัวนี้ยังอยู่ เที่ยงคืนก็ไม่ได้ยากเย็นแค่รับมือตัวเดียวก่อน หลังๆนี้จะเริ่มยากแล้ว มันมีตัวลูกอะไรก็ไม่รู้ว่าลูกกระตายเยอะๆประเด็นคือ ถ่ายรูปแล้วมันจะไปไหม หรือว่าห้ามจ้องตามันวะ ถ้าเกิดว่ามันมานี่ถ้าเกิดว่าผมเปิดแท็บเล็ตขึ้นมานี่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ไม่รู้อะ ต้องลองดูอะ โอเค ไอตัวนี้กำลังจะมา เปิดกล้อง ชุบชุบชุบป๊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 บโอเค 1 2 3ปึ๊บเปิดขึ้นมาอีกทีกี่หายโอเคมาแล้วไป ถ้าไม่โดนตัวตลกนี่ เดี๋ยวนะ มันได้ขึ้นว่า no flash หรืออะไรไหม ห้ามจ้องนาน ถ้าจ้องมาเมื่อไหร่มันมาเนี่ย ตัวตลกหายโอเคมาตรงนี้แล้ว น่าจะมาแล้วล่ะ โอเคมา เราต้องรออีกนิดนึง โอเคกลับไปแล้ว มันมาแค่แป๊บเดียวเอง เอาจริงๆละ ประมาณ3วิไม่ถึง5วิด้วยซ้ำ หนึ่งสอง สามพอ เอ้ยอีกนิดนึง พอละ มันยังอยู่ที่เดิมของมันนี่หว่า โอเคไม่ มาจ่อหน้าเลยอันนี้ โอเคตัวตลกหายไปก่อน กลับที่เดิมแล้วเยี่ยม เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเกือบแล้ว พอแล้วมีตัวอื่นอีกไหม โอเคกำลัง ไต่ในท่อแล้วอันนี้ เอ๊ะไอตัวลูกตาเยอะๆมันอาศัยอยู่แถวไหนวะ มันอยู่ส่วนไหนของกล้อง มันอยู่ส่วนไหนของกล้องวงจรปิดวะเนี่ย โอเคตัวตกมา มันไปยังเนี่ย มันไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เกือบลืมไปแล้ว แม่ ถ้าลืมอีกนิดนึงคือผมตายเลยนะ กล้องตรงนี้ก็ไม่แพ้กัน Stay away นี่ไงมันยังอยู่ ผมว่าผมรู้ละ พอมันอยู่ปุ๊บถ้าเกิดกล้องตัดไปที่อยู่ในถ้ำนี่คือมันกลับไปแล้ว เฮ้ยหายไปหายไป ปัญหาคือตี 3แหละตอนเนี้ย ปุ๊บโอเค เช็คกล้อง ไอ้ตัวนี้มันกำลังจะมาถึงแล้ว ถ้าหายไปต้องรีบหันขวา ทันที เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว โอ้โห Stay away ชิบหายแล้ว โอ้โหเฮ้ยผมกำลังจะตายแล้วเนี่ย ถ้าไม่รีบกลับไปแล้วก็ผมตายเนี่ยโอเคมันไปแล้ว โอ้ ขอนิดนึง โอเคยังไม่มา ตัวผมแม่งสั่นใหญ่เลย พอแล้ว โอเคกำลังปีนมา กำลังคานในท่อมาเลย เฮ้ยหายไป ปุ๊บ ตัวตลกมา โอเค ประมาทไม่ได้แล้วตอนนี้ ไอตัวนี้ก็ใกล้มาเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่มานี่หว่า โอเค เพราะประเด็นคือตัวนี้ไม่ยังอยู่เฮ้ย What ยังไงวะ โอเค ผมพอจะเข้าใจแล้วไอตัวแดงก็คือเขาบอกว่าต้องทำให้ตาบอด ตอนนี้เราจะต้องทำให้ตาบอด โดยการใช้
Hiya, best friend.
กล้องของเราถ่ายแฟลชใส่หน้ามันนะ โอเค ดีนะที่แบบว่าเราตายปุ๊บมันจะบอกให้ว่าเราตายเพราะอะไรด้วย เป็นอะไรที่ดี ส่วนตรงนี้ก็รู้อยู่แล้ว ถ้ามันมาอยู่ตรงหน้าเพียงแค่เราต้อง อดทนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง ให้มันหายไปก่อน ส่วนไอ้ตัวแดง หลายตานี่ เราต้องทำให้ตาบอด มันไม่รู้ว่าต้องแฟลชกี่รอบด้วยไง อุ้ยหนาวหนาวหนาว เต็ม เยี่ยม แคม2ยังอยู่ ตัวอื่นจะยังไม่เคลื่อนไหวหรอกตอนนี้ โอเคมาแคม5แล้ว ปึ๊บ แม่ โอเคมันใกล้จะมาถึงแล้ว ดูตัวอื่น มันก็มาแค่ตัวเดียวเปล่าวะตอนที่คืนเนี่ยมาแล้ว ตอนนี้ แฟลชของเราก็เหลือ19แล้ว ตัวตลกไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้โอเค มา ยังอยู่ที่เดิม เดี๋ยวนะตัวตลก อยู่ไหนวะ โอ้โหมาตรงนี้เร็วชิบเป่งเลย มับเข้าให้ มันมาแล้วแต่อย่าแฟดใส่ กลับไปที่เดิมแล้วเยี่ยม มันคือว่า no flash อะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่เราตายโดยตัวตลกอะ โอเคแคม2กำลังจะมาไอตัวนี้ก็กำลังจะมาไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้ยังอยู่ตรงนี้โอเค ไปได้สักพักหนึ่ง แม่งพูดลิ้นพันไปเรื่อยผม มาซ้อนเลยนะเนี่ยโห โอเคห้ามเลี้ยวซ้ายแม้แต่นิดเดียว มันมาแล้ว จากนั้นเขาก็ไปแล้วนั่นไงเห็นไหม โอเคเขากลับไปแล้วเหมือนกัน รอเจ้านี้มาปึ๊บโอเค เต็ม ปึ๊บ พอ อีกตัวอยู่ในอ่างนี่มาละ อย่ามาพร้อมกัน3ตัวนะ ผมขอละ ฮึบ เห็นเท้าอยู่โอเคกำลังจะมา ไอ้ตัวนี้ก็เช่นกัน โอเคเข้าไปละ โอเคตัวนี้กำลังจะมาถึง แคม7เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหายไปแล้ว โอเค Stay away ใจเย็นไว้โอเค โอ้ย โอเค มายังเนี่ย โอเคหายไปแล้วดีที่ไม่มาซ้อนอ่ะ โห ตี 3แล้วตอนนี้ ตัวนั้นไปไหนแล้วโอ้ยังอยู่ ขอนิดนึงแล้วกัน พอละ เฮ้ย แหมใกล้มาถึง2ตัวเลย มาไหม เฮ้ยแม่งหายไปแล้ว โอเค โอ้โหขอกลับไปหน่อย โอ้ย มา ยังไม่มาไอตัวนั้น ตัวลายตาเนี่ย มันชื่อตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ตอนเนี้ย ปิดหายไป ผมได้ยินเสียงอะไรมันแปลกๆเฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้นี่มันมาได้ไงวะ นี่ไงตาบอด เฮ้ยมันกลับไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลืมเช็ค ไอ้นี่ โหมันจะมาแล้วนี่ ไอ้เหี้ย รีบมาดิวะ ไม่งั้นผมโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเกือบตาย โอเคพอแค่นี้ก่อน โหต้องอยู่นานกว่านี้แล้ว พอ เนี่ยทำไมทางเข้ามันแปลกๆวะนะมันมีรูปไอ้หน้าตัวนี้ได้ไงวะ โอ้โห กล้องผมเหลือ9เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยดู โอเค โอ้โห เกือบไปแล้วไง แม่มีตัวไข่สีทองมา พอละ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ สงสัยต้องเช็คท่ออย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย สเตลเฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ เอา ภาพหลอน โอ้ โอ้ โอเคพอ เชี่ยนึกว่าผมจะตายแล้ว เอา โอ้โห